คนอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบกับใครหรืออย่าเอาชีวิตครูไปเปรียบกับคนนั้นคนนี้คนโน้นวาระบุญและวาระกรรมของแต่ละคนไม่มีวันเท่ากันค่ะทุกคนฟังนะถ้าคุณเคลียร์ได้แล้วอ่ะคุณจะไม่กล้าทําบาปอะไรเลยคุณลองสิลองสักหนึ่งเดือนลองสักหนึ่งเดือนที่จะเคลียร์กรรมตัวเองตลอดแล้วเราจะไม่อยากสร้างกรรมเลยเราจะไม่อยากสร้างกรรมเลยทุกคน พราะเราฝึกมาดีแล้วมันเหมือนจิตเราบริสึกแล้วดีแล้วอะค่ะเราจะไม่อยากนินทาใครเราจะไม่อยากใส่ร้ายใครเราจะไม่อยากพูดลบเลยเพราะว่าจิตเราอะมันเคลียร์ทุกวันเราจะไม่เอาขยะมาพอเราจะนึกว่าเราจะพูดเรื่องคนนี้แล้วมันเป็นขยะเราจะไม่พูดถ้าเราพูดเรื่องเขาต่อไปกูว่ามีขั้นจากพูดธรรมดาเป็นนินทาแน่นอนกูรู้สึกตัวละอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเผลอเผลอไปเป็นการแบบเริ่มเริ่มเริ่มพูดไม่ดีของเขาละอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่รับไม่พูดเลิกเลิกเลิกอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่คุณเคลียร์ทุกคนคะถ้าคุณเคลียร์จิตได้ทุกวันคุณสามารถเบิกบุญเป็นทุกวันบุญกับเงินเหมือนกันถ้าไม่หาเพิ่มแต่ไปเบิกเบิกเบิกหมดเวลาเราเบิกบุญทุกคนอันตรายนะการเบิกบุญนะ่ะ เรามักจะบอกว่าข้าพเจ้าขอเบิกบุญที่เคยสร้างไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตจ,จนถึงปัจจุบันถูกต้องไหมแล้วก็ส่งให้ตืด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 ทุกคนบางคนไม่เหลือบุญให้เบิกแล้วนะบางคนมีบุญอยู่สองสลึงแต่จะส่งให้คนอีกเป็นล้านคนแต่เวลาไม่ได้หาเพิ่มเลยกูไม่เคยหาบุญเพิ่มเขาชวนทําบุญก็ให้อนุโมทนาสาธุเขาให ไปทําบุญอะไรก็ไม่เชื่อไม่เอาไม่ไปไม่จริงไม่ใช่ทําไมครูถึงบอกว่าเวลาครูทําอะไรอะ่ะไม่ต้องนึกถึงเงินคุณรีบอนุโมทนาสาธุทําไมครัวกาไรเยอะมากเลยกําไรบุญกําไรบุญไม่ว่าครูจะเห็นใครทําบุญนะทุกคนครูนี่จะแบบโอ้ย oh, อนุโมทนาสาธุเสมือนฉันได้ทําด้วยตัวเองขอส่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ออนุโมทนาสาธุร่วมกับบุญของคนเนี้ย ส่งให้แก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าทําไมเราเน้นส่งให้เทวดาประจำตัวทุกคนเมื่อเทวดาประจำตัวได้รับบุญมาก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 ท่านจะไม่ให้เราป่วยท่านจะไม่ให้เราเจ็บท่านจะไม่ให้เราตายท่านจะให้เราค่ะบําเพ็ญกุศลต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องให้เป็นสิ่งแรกคือเทพเทวดาประจำตัวเราเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าทุกคนเราอสร้างบุญกันทุกวันนั่นแหละ อย่าไปคิดว่าให้คนนั้นลืมให้คนนี้ให้คนนี้หือมให้คนนั้นให้คนนั้นเสียดายคนนี้อย่านะเพราะอะไรบุญนะ่ะทำไปห้าสิบสตังค์แต่ส่งบุญร้อยหนึ่งมันส่งไม่ได้มันส่งไม่ได้มันเป็นเซี่ยวเศษของบุญมันจึงไม่ทำให้บุญนั้นมีแรงแก่กล้าที่จะให้คุณน่ะเบิกสิ่งที่ดีออกมาได้เพราะฉะนั้นการทำบุญแต่ละครั้งจะส่งให้ใครต้องมีจิตน้อมเข้าไปเบิกเงินเหมือนกัน ทุกคนทําไมรูเบิกได้คุณเราทําบุญมาละเรามีทรัพย์หลายภพหลายชาติชาติเนี้ยเราเอาหินมาใช้เหรอข้าพเจ้าขอเบิกทรัพย์ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาติขอให้ทรัพย์นั้นจงปรากฏกับข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ทําบุญทําทานในชาตินี้ด้วยเถิดหินปรากฏค่ะกระสาบเหรียญลุงปรากฏค่ะมาเต็มไปหมดเลยค่ะหินหลายสีค่ะมีครบทุกสีเลยคุณขอแปลงทรัพย์ในอดีต มาเป็นทรัพย์ในปัจจุบันที่ใช้ได้จริงทําบุญได้จริงต่อบุญบารมีไปในทุกภพชาติได้จริงในชาตินี้นั่นก็คือเป็นเงินของภพชาตินี้คุณบางทีเขาไม่เข้าใจโอ้โหแบบหลายภพหลายชาติเนะเอาแบงค์มาค่ะแบงค์พันมาครีเลยค่ะเนี่ยค่ะคือแบงค์พันของยุคนี้สมัยนี้ชาตินี้ หนูอยากได้แบงค์แบบนี้ค่ะสองพันล้านบาทหนูอยากได้แบบนี้นะคะมาให้หนูอะต่อยอดธุรกิจสร้างความดีสร้างบุญบารมีสร้างทรัพย์เพิ่มสร้างสองพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยจริงๆนี่นะต้องแบบนี้ค่ะต้องแบงค์แบบนี้ค่ะมีเป็นปึกก็ปึกแบบนี้อ่ะปึกแบบนี้มาเลยล้านปึกสิบล้านปึกร้อยล้านปึกคุณจะเชื่อก็ได้ม่เชื่อก็ได้นะคะแล้วแต่เลคุณเชื่อแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วคุณล่ะวันนี้รู้วิธีการเบริกแล้วใช่ไหมเบิกแล้วเป็นแล้วไปเบิกแต่อย่าเบิกมั่วซั่วอย่าเบิกจนตัวไม่เหลือบุญไว้นะคะ